เยาวชนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ร่วมติวภาษาอังกฤษฟรีในรูปแบบ Coffee Talk with จากติวเตอร์เพจสอนภาษาอังกฤษ The Londoner วิทยากรด้านการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนของคนรุ่นใหม่ จัดขึ้นที่ร้านอาหารฮันตาน่าและร้านโซคาเฟ่อำเภอเบตงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัย เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างนางสาวดูเรียอาแวร์แอดมินเพจสุดๆแล้วปะและนางสาวศรีนัทมหมัดวิทยากรด้านการสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนของคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นเจ้าของเพจสอนภาษาอังกฤษ The Londoner มาเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษให้กับน้องๆและร่วมพูดคุยสบายๆในแบบคาเฟ่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายภายใต้บรรยากาศที่เป็นกันเองมีอิสระในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเล่าประสบการณ์การเรียนต่างประเทศของพี่ศรีนัทพร้อมแนะแนวทางเรียนภาษาอังกฤษตามความถนัดและกิจกรรมสันทนาการทั่วไปโดยแอดมินเพจสุดๆแล้วป้ากล่าวว่าการจัดกิจกรรมนี้เป็นการดำเนินการโดยน้องๆเยาวชนในพื้นที่อำเภอเบตงที่ต้องการพัฒนาศักยภาพของตนเองในแต่ละด้านที่สนใจ โดยจะได้ใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเบตงและสามารถรีวิวแนะนำร้านค้าร้านอาหารสื่อสารเบื้องต้นกับชาวต่างชาติได้เป็นการช่วยพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ที่มีความกังวลในการสื่อสารภาษาอังกฤษเนื่องจากไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่พูดกลัวว่าตนเองจะพูดผิดทำให้ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษไม่กล้าแสดงออกก็จะมีลูกหลานช่วยสื่อสารได้ในอนาคต เจษฎาสิริโยไทยรายงาน จังหวัดสตูลจัดการแข่งขันกีฬายิงธนูอันดามันแชมเปี้ยนชิพครั้งแรกจัดขึ้นที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูล โดยมีนักกีฬาจากทั่วประเทศเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันพร้อมกับนักกีฬาจากประเทศมาเลเซียที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ 160 คน โดยแบ่งการแข่งขันกีฬาเป็น 4 ประเภท ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบุคลากรทางด้านการกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมกีฬาขี่ม้ายิงธนูจังหวัดสตูล โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนในพื้นที่หลายราย โดยการแข่งขันในครั้งนี้มี 4 ประเภท โดยกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 ประเภทประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มที่ 2 รุ่นทั่วไปมีการแข่งขันประเภทบุคคลรอบแพ้คัดออกทุกประเภท ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นที่น่าสนใจของเด็กเยาวชนและผู้ใหญ่เข้าร่วมการสร้างสีสันความน่ารักให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ได้ไม่น้อย ด้านนายอำรนหลังนุ้ยประธานชมรมกีฬาขี่ม้ายิงธนูสตูลกล่าวว่า จังหวัดสตูลเป็นเมืองชายแดนอยู่ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย โดยพบว่าการเดินทางมาของกลุ่มนักกีฬาและผู้ติดตามเข้ามาร่วมทำการแข่งขันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวและได้เข้ามาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสตูลกว่า 400 คนสามารถสร้างรายได้เข้าพื้นที่จังหวัดสตูลทำให้ร้านค้าร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวคึกคัก นิตยาแสงมณีรายงาน ตามที่มีกระแสข่าวว่าอธิบดีกรมการข้าวสั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 2566 มีงบประมาณกว่า 1,000 ล้านบาทโดยดำเนินการทั่วประเทศซึ่งอาจจะส่อการทุจริตหลังมีผู้ร้องเรียนว่าเบิกจ่ายเมล็ดพันธุ์เกินสิทธิที่เกษตรกรได้รับและเกษตรกรที่มีชื่อรับเมล็ดพันธุ์กลับไม่ได้รับจริง ขณะที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์เร่งติดตามตรวจสอบผลการดำเนินโครงการแล้ว โดยข่าวระบุว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งข้าวเหนียวพันธุ์กข6และข้าวเจ้าพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ซึ่งผลิตโดยศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์จำนวนกว่า 2,800 ตันถูกทยอยส่งให้กับกลุ่มเกษตรกรและศูนย์ข้าวชุมชนที่เข้าร่วมโครงการทั้งในจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารและมหาสารคามตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาคาดว่าในสิ้นเดือนพฤษภาคมก็จะจัดส่งครบทั้งหมดเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ทำพันธุ์เพาะปลูกข้าวนาปี โดยนายฉันทลักษณ์คลานไหวผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกาฬสินธุ์ระบุว่าชาวนาที่ขอเข้าร่วมโครงการต้องใช้ข้อมูลพื้นที่ทำนาตามที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อขอรับสิทธิ์ซื้อเมล็ดพันธุ์ในราคากิโลกรัมละ 3-5 บาท จากราคาขายปกติอยู่ที่กิโลกรัมละ 18-25 บาทขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ข้าวเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีสิทธิ์ซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ 15 กิโลกรัมต่อไร่แต่ไม่เกิน 30 ไร่ซึ่งช่วยประหยัดค่าต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวแต่กลับพบว่ามีเกษตรกรบางคนสามารถซื้อเมล็ดพันธุ์ได้เกินกว่าสิทธิ์ขณะที่เกษตรกรบางคนอ้างว่ามีชื่อรับเมล็ดพันธุ์แต่ไม่ได้รับจริง โดยนายฉันทลักษณ์ระบุว่าเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบผลการดำเนินการหลังส่งมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวในพื้นที่ 3 จังหวัดดังกล่าวแต่ยังไม่สามารถระบุว่ามีการกระทำผิดในส่วนใดบ้างซึ่งทางกรมได้ส่งเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมาร่วมตรวจสอบตามคำสั่งของอธิบดีกรมการข้าว ที่กำหนดให้มีการสรุปผลการตรวจสอบภายใน 15 วันหากพบตัวผู้กระทำผิดจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งวินัยและอาญาทันที ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ดร.ประภัส จงสงวนอดีตผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยและคณะเดินทางไปเยี่ยมชมและชิมทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนอำเภอขุนหาญที่สวนเวียงทุเรียนภูเขาไฟบ้านชำขี้เหล็กจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งขณะนี้ตามสวนทุเรียนภูเขาไฟทุกแห่งกำลังออกผลผลิต โดยมีนายอมรเทพสมหมายว่าที่สสศรีสะเกษเขต 5 พรรคเพื่อไทยนายเวียงสุภาพเจ้าของสวนเวียงทุเรียนภูเขาไฟดร.เพ็ญศรีสารีบุตรประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอำเภอขุนหาญพร้อมกับคณะให้การต้อนรับ และทำการแกะทุเรียนภูเขาไฟให้กับดร.ประภัสและคณะได้ชิมโดยต่างพากันบอกว่ารสชาติอร่อยสมคำล่ำลือกรอบนอกนุ่มในกลิ่นไม่ฉุนละมุนลิ้นมากจากนั้นนายอมรเทพได้นำคณะเข้าไปชมสวนทุเรียนที่มีการผลิตทุเรียนรอการเก็บอยู่บนต้นทุเรียนด้วยด้านนายเวียงสุภาพเจ้าของสวนเวียงทุเรียนภูเขาไฟกล่าวว่าปีนี้อากาศร้อนมากทำให้ผลผลิตทุเรียนภูเขาไฟออกมาน้อยและขึ้นรูปไม่ค่อยดีด้วยรูปทรงไม่ค่อยสวยแต่รสชาติปีนี้จะดีมากและแม้ว่ารสชาติจะอร่อยแต่ผลผลิตในปีนี้จะออกมาน้อยมากซึ่งส่วนของตนปลูกทุเรียน9ไร่แต่โดนลมพายุโค่นหักไปส่วนหนึ่งเมื่อปี 2565 ตนได้ผลผลิตทุเรียนภูเขาไฟประมาณ 10-15 ตัน ในปีนี้คาดว่าจะได้ผลผลิตประมาณ 5 ตัน จึงขอฝากถึงผู้ชอบบริโภคทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญว่าในปีนี้ทุเรียนภูเขาไฟรสชาติดีแต่ว่าผลผลิตจะน้อยโดยราคาทุเรียนภูเขาไฟหน้าสวนขณะนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 180 บาท บุญทันทุศรีวันรายงาน ประชาชนจำนวนมากพาครอบครัวเดินทางไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางก้าวหน้าสูง 16 เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารทองเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิฆเนศและยังไปกราบพระสังกัจจายและหลวงพ่อมีในวิหารหลวงพ่อและถ้ำจินดามณีที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เพิ่งเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ฤาสมราศีเนรธาตุพุทธิคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 เพื่อเป็นการขอโชคขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทางภายในอาสมฤาษีเนรได้มีการจัดให้อาบน้ำมนต์ฟรีมีพิธียกพ่อแก่ทุกวันอาทิตย์พร้อมลงหน้าทองเจิมเส้นวาสนาเจิมกระเป๋าเจิมเคสโทรศัพท์และเจิมรถ นอกจากนี้คอหวยยังแอบส่องเลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธซึ่งเลขเด็ดงวดนี้ได้แก่หมายเลข 012389 ส่วนตัวเลขที่ลอยจับกลุ่มกันคือเลข 032 และ 981 เนื่องจากทางอาสมได้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ทำให้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงของตนมาเที่ยวด้วยเพราะพื้นที่ในอาสมกว้างขวางอีกทั้งยังมีสวนหย่อมถ้ำน้ำตกบ่อปลาคาร์ฟให้พักผ่อนและถ่ายรูปเช็คอินได้ สนชัยคล้ายแก้วรายงาน